มหาสมุทรและทะเลภาษาสโลวักออเซียนิอามอริอาสโลเวนชินามหาสมุทรแอตแลนติกแอตแลนติกส์กี้โอเชียนมหาสมุทรแปซิฟิกทิชิโอเชียนมหาสมุทรอินเดีย Indický oceán. Maha Samud Aki. Severní ledový oceán. Maha Tai. Južný oceán. Thale Adriatic. Jadranské more. Thale เอเจสเคเอมเร่ทะเลบลติกบอลต์เคเอร่ทะเลดำชีร์เนมเร่ทะเลแคริบเบียนแคริบสเคเอร่ช่องแคบอังกฤษ ทะเลเหนือเซเบอร์เนโมเรทะเลอซอฟแอซสเคโมเรทะเลเรเนียนตทะเลเมดิเตอร์เรเนียน Středozemné more. Červené more. Tle Čín Tai. more. Thalé Tasman. Tasmanovo more. Tle บีเลมอร์เทะเลญี่ปุ่นญี่ปุ่นส์เควมอร์เอวเม็กซิโกเม็กซิซกีซาลิอาอเบอร์เซียเปอร์สกีซาลิอทะเลเหลือง Žlté more. Tledesí. Mrtvé more. Tle Kaspien. Kaspické more. Tle Aran. Aralské jazero. Tle Okot. Ochotské more. Já ko ty tam čung Kong Rao. Nezabudnite odoberať náš kanál.